หัวใจ trop-T CKMB สูงแต่ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน April 28 2019 by แซนชัยหยดซิลคุณหมอคะหนูขอถามเรื่องคนไข้อายุ 45 ปี เป็นโรคหัวใจขาดเลือดตรวจสวนหัวใจไปแล้วก่อนหน้านี้ 4 ครั้ง บางครั้งก็ใส่สแตนต์ บางครั้งก็ไม่ใส่ครั้งที่ 5 เมื่อ เข้ารบ สวนหัวใจใส่สแตนต์อีก หลังจากนั้น1เดือนก็แน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มจึงรีบไปโรงพยาบาลทำเอกได้ผลปกติ แต่เจาะเลือดดูทรอโปนินทีและ CKMB ได้ผลสูงผิดปกติทั้งคู่ จึงได้รับการตรวจสวนหัวใจอีกเป็นครั้งที่ 6 แต่คราวนี้ไม่พบความผิดปกติที่หลอดเลือด แพทย์จึงสรุปว่าผลตรวจเอนไซม์เป็นผลบวกปลอม หนูสงสัยว่าทรอโปนินทีนี้เป็นมาตรฐานในการวินิจฉัยโรค Acute MI ไม่ใช่หรือ มีด้วยหรือที่ทรอโปนินทีสูงแต่ไม่ได้เป็น Acute MI ถ้ามีมีกรณีไหนบ้าง แล้วการตรวจควบสองอย่างทรอโปนินทีกับ CKMB นี้เป็นการยืนยันแน่ชัดว่าเกิด Acute MI แน่ไม่ใช่หรือ ทำไมเอนไซม์ทั้งสองตัวสูงแล้วสวนหัวใจกลับได้ผลปกติ ตอบครับ คุณถามให้คนไข้ ผมตอบแบบพูดกับคนไข้โดยตรงเลยนะ1ถามว่าโทโปนิน เอนไซม์ที่อยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นเครื่องมือมาตรฐานในการวินิจฉัยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันไม่ใช่หรือ ตอบว่าใช่ครับ ที่ประชุมร่วมหมอหัวใจยุโรปและอเมริกา ESC ACC Joint Committee ตั้งมาตรฐานว่าเมื่อใดที่โทรโปนินออกมาในเลือดมากผิดปกติบวกกับมีอาการ เจ็บหน้าอก และอาการแสดง คลื่นไฟฟ้าหัวใจเปลี่ยน ของหัวใจขาดเลือด ให้วินิจฉัยว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน แต่มาตรฐานก็คือมาตรฐานนะครับ คุณพี่ มันยังมีส่วนที่เล็ดออกไปนอกมาตรฐาน ภาษาเหนือเขาเรียกว่าพวก ลอดมอก คือวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้ตามมาตรฐานแล้ว แต่คนไข้กลับไม่ได้เป็นโรคนี้หิหิวิชาแพทย์ก็งี้แหละ คือมันดิ้นได้วันหนึ่งเมื่อวิชาแพทย์แน่นอนตายตัวดิ้นไม่ได้เมื่อใด เมื่อนั้นหมอสันต์ต้องเลิกอาชีพไปขายเต้าฮวย เพราะแพทย์จะถูกหุ่นยนต์ AI แทนที่หมด2ถามว่ากรณีไหนบ้างที่ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแต่เอนไซม์โทโปนินสูงผิดปกติ ตอบว่ามีหลายกรณีมากและเป็นเรื่องที่วงการแพทย์รู้กันดี ภาษาหมอเรียกว่าการวินิจฉัยแยกโรค เช่น 1 โรคไตวายเรื้อรัง CKD วงการแพทย์ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมโทรโปนินจึงสูงในโรคไตเรื้อรัง หมอสันต์เดาเอาว่าคงเป็นเพราะไตขับขยะในเลือดทิ้งได้น้อยลง ทำให้โทรโปนินที่เกิดจากการทยอยตายของกล้ามเนื้อหัวใจวันละเล็กวันละน้อยตามปกติเกิดสะสมขึ้นในเลือด นี่เป็นแค่การเดาเดาเด้าด้าเดานะ 2.2 มีการบาดเจ็บต่อหัวใจ เช่น เอาหน้าอกไปแอ่นรับลูกบอลผมเองเคยเห็นคนไข้แบบนี้มาแล้วในหนุ่มนักฟุตบอล แถมตอนเข้าโรงพยาบาลยังได้รับการตรวจสวนหัวใจแล้วใส่ขดลวดถ่าง สเตนต์ อีกด้วย 2.3 ภาวะหัวใจล้มเหลว โดยที่ไม่มีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเลย 2.4 อุบัติการณ์หลอดเลือดในสมอง สมองก็สมองมันมาเกี่ยวกับหัวใจได้ไงเนี่ย ยังไงไม่รู้ละมันเกี่ยวก็แล้วกัน มีผู้เสนอกลไกไว้แยะมาก แต่พิสูจน์ไม่ได้สักคน หมอสันต์ก็เสนอกับเขาเหมือนกัน ว่าคงเป็นเพราะสมองมีปัญหาแล้วระบบประสาทอัตโนมัติเร่งให้หัวใจเต้นเร็วเกินไปจนเซลล์หัวใจตายไปบ้างมั้ง นี่เป็นมั้งศาสตร์นะฮี่ฮี่ 2.5 ภาวะลิ่มเลือดอุดหลอดเลือดในปอด PE 2.6 โรคทางเดินลมหายใจอุดกั้นเรื้อรัง 2.7 ป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้ขอให้หนักถึงเข้า ICU ก็โทรโปนินสูงได้ทั้งนั้น 2.8 การออกกำลังกายหนักเขียนมาถึงข้อนี้คิดถึงความหลังขึ้นมาได้ ขอนอกเรื่องหน่อยนะ สมัยผมยังเป็นหมอหนุ่มๆอยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์ มีนักรักบี้หนุ่มเจ็บหน้าอกมาตรวจพบเอนไซม์โทรโปนินสูงทุกคนก็เห็นพ้องกันหมดว่าต้องรีบสวนหัวใจ แต่มีหมอกะเหรี่ยงคนเดียวท้วงว่าโทรโปนินมันสูงเพราะเขาออกกำลังกายหนักไปมั้ง หมอทุกคนต่างหันมามองหน้าหมอกะเหรี่ยงเชิงตำหนิว่าตัวเองเป็นกะเหรี่ยงแล้วทำไมต้องชอบพูดอะไรที่ไม่มีหลักฐานวิจัยรองรับด้วยนะ จนหมอสันต์ต้องเผลอก้มหน้าต่ำสำนึกผิด แต่นักรักบี้คนนั้นสวนหัวใจแล้วหลอดเลือดเป็นปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเจ็บหน้าอกจากอะไร และไม่มีใครพูดถึงข้อสันนิษฐานไร้สาระของหมอกะเหรี่ยงที่ว่าเป็นเพราะเขาออกกำลังกายหนักเลย แต่เดี๋ยวนี้มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ชัดเจนแล้วว่าการออกกำลังกายหนักทำให้เอนไซม์โทรโปนินสูงผิดปกติได้ถึง 78% ทั้งๆที่หัวใจก็ดีๆอยู่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครรู้อีกนั่นแหละ ได้แต่ใช้ verb to เดา ผมเดาเอาว่าคงเป็นเพราะการออกกำลังกายหนัก หัวใจต้องเร่งสร้างเซลล์กล้ามเนื้อใหม่และทิ้งเซลล์กล้ามเนื้อเก่าเร็วขึ้น เซลล์เก่าที่ถูกทิ้งหรือตายลงก็จะปล่อยโทรโปนินออกมาในเลือด นี่เป็น verb to เดานะ อย่าลืม 2.9 มีการอักเสบของเยื่อหุ้มหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจ จะด้วยเหตุอะไรก็ตามแม้กระทั่งติดเชื้อไวรัสกระจอกกระจอกอย่างไข้หวัดใหญ่ 2.10 มีเหตุให้หัวใจเต้นเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีหัวใจเต้นเร็วแบบ SVT บ้างแบบ AF บ้าง 2.11 เป็นความคลาดเคลื่อนของกระบวนการทางแล็บเอง เช่น มีแอนติบอดีอยู่ในเลือดมาก เช่น เป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง เช่น ข้ออักเสบรูมาตอยด์ หรือได้รับการถ่ายเลือดคนอื่นมา ก็ทำให้ค่าโทรโปนินสูงกว่าปกติได้ มีเศษไฟบรินลอยอยู่ในตัวอย่างเลือดมากก็ทำให้ผลแล็บเพี้ยนได้ 3 ถามว่าการควบการเจาะตรวจเอนไซม์โทรโปนินกับ CKMB เอนไซม์ในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจอีกตัวหนึ่ง หากพบระดับสูงผิดปกติทั้งคู่ยิ่งยืนยันว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแน่นอนไม่ใช่หรือ ตอบว่าไม่ใช่ครับ หากเอนไซม์โทรโปนินสูงตัวเดียวโดยที่ CKMB ไม่สูงบ่งชี้ว่าเป็นผลบวกปลอมค่อนข้างแน่ แต่หากเอนไซม์ทั้งสองตัวสูงก็มีความหมายว่าความจำเพาะเจาะจงของการวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันมากขึ้น แต่ไม่เสมอไป ยังมีหลายกรณีที่เอนไซม์ทั้งสองตัวสูงผิดปกติแต่ไม่ได้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เช่น การเป็นโรคไตเรื้อรังเป็นต้นแม้กระทั่งการออกกำลังกายหนักๆ นอกจากจะเป็นเหตุให้โทรโปนินสูงได้แล้ว ก็ยังเป็นเหตุให้ CKMB สูงได้ด้วย ผมตอบคำถามของคุณหมดแล้วนะ ต้องขอโทษที่คำตอบของผมไม่มีอะไรสร้างสรรค์ให้คุณเท่าไหร่ ผมเห็นใจคุณที่คุณเจ็บหน้าอกบ่อย ต้องถูกสวนหัวใจใส่สแตนต์ซ้ำซากจนในอายุหนุ่มๆขนาดนี้คุณก็จวนจะได้เป็นแชมป์ผู้สวนหัวใจบ่อยที่สุดแล้ว ให้ผมแนะนำอะไรแก่คุณแบบไม่เกี่ยวกับหลักวิชาแพทย์สักหน่อยได้ไหม ถ้าคุณเห็นเป็นเรื่องไร้สาระก็ไขหูเสียก็ได้ คือการที่คุณถูกสวนหัวใจซ้ำซากนี้มันมีอยู่สองส่วนนะ คือส่วนที่เกี่ยวกับตัวคุณเองกับส่วนที่เกี่ยวกับหมอ ส่วนที่เกี่ยวกับหมอนั้นผมไม่มีอะไรจะพูดถึงเพราะหมอเขาก็รักษาคุณไปตามมาตรฐานหลักวิชา ตรวจเจอนั่นก็ต้องทำนี่เป็นธรรมดา แต่ผมอยากจะพูดถึงส่วนที่เกี่ยวกับตัวคุณเอง คือตัวคุณเองวินิจฉัยตัวเองว่าคุณเจ็บหน้าอกแบบด่วน Acute MI แล้วจึงรีบไปโรงพยาบาลการวินิจฉัยว่าเจ็บหน้าอกแบบด่วนหรือไม่ด่วนนี้วงการแพทย์แนะนำให้ใช้นาฬิกา คือหากพัก 20 นาทีแล้วไม่หายก็ให้ถือว่าด่วน ที่ผมจะพูดกับคุณก็คือการพักรอดูเชิง 20 นาทีนี้มันมีอยู่สองแบบ คือแบบที่หนึ่ง หากคุณรอดูแบบกระตากตื่นตูมคิดถึงแต่เรื่องลบๆ คิดถึงหน้าแม่ยายหรือลูกหนี้ที่คงจะรอดมือคุณไปได้หากคุณต้องตายลง มีโอกาสมากที่คุณอาจจะเจ็บหน้าอกนานเกิน 20 นาที ทั้งๆ ที่คุณไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน แต่ถ้าหากคุณสังเกตอาการเจ็บหน้าอกอย่างมีเชิง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ พร้อมกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกายลง วางความคิดไปให้หมด รับรู้อาการของร่างกายแบบยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ลุ้นไม่ขับไล่สายส่งยอมรับ และอย่ากลัวอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดยอมรับได้หมด ตายก็รับได้คิดเสียว่าตายก็ดีจะได้ถือโอกาสนิพพานตั้งแต่วัยหนุ่มซะเลย ระหว่างที่รอไม่มีอะไรทำก็ดื่มน้ำเปล่าแก้เซ็งไปก่อน ทำแบบนี้มีโอกาสมากที่แป๊บเดียวอาการเจ็บหน้าอกก็จะหาย แล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาล เพราะถ้ามันหายเจ็บในเวลาไม่ถึง 20 นาที มันก็ไม่ใช่ Acute MI ไม่ใช่กรณีที่จะต้องรีบไปโรงพยาบาล คุณก็จะได้ไม่ถูกสวนหัวใจซ้ำซาก ใส่สแตนต์ซ้ำซากนายแพทย์สันต์ใจยอดศิลป์